ตอนจัด ขอเสียงได้ไหมครับ ใช่ช่างเบียร์สระบุรีไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ ช่างเบียร์ไหมครับแต่ผมว่าเหมือนช่างเบียร์มากเลยนะ ฮะอ๋อเป็นพี่ชายช่างเบียร์เหรอครับ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ
ชื่อรุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นเป็นแอดมินอยู่กลุ่มมาไหนครับที่
Xmax Club Thailand
Xmax Club Thailand ที่คนในกลุ่มประมาณ 300,000 กว่า โอเคครับยินดีต้อนรับช่องสจอคาราย Channel นะฮะวันนี้อยู่ในฝูง Forza นะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ปั๊มบางจากบางปะอินนะฮะปั๊มบางจากบางปะอินก็วันนี้มากันหลายกลุ่มนะฮะเสียปุ่นนี่กลุ่มนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
นนทบุรีครับ
อ๋อ วันๆไม่ว่าง
ครับ ว่างครับลงมา
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเราไปรวมเดี๋ยวมีไมค์กี่คันที่จะตามมา
700 กว่า
อีกหนึ่งคันโอ้โห สุด
เดี๋ยวจะไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอถ้ามาก็เดี๋ยวรอพี่เพราะยังไงเดี๋ยวตรงนู้นเราก็ไปเจอกันตรงนู้นอยู่แหละ
ก็ได้เพราะไม่อยากให้มันเป็นตัวถ่วง ครั้งที่แล้วมันก็เสียเที่ยวไปรอบนึงแล้วตอนที่ช่างอัดลงมา
<laughs> โอเคโอ้โห วันนี้อยู่ที่ปั๊ม ได้เลยเพื่อน สวัสดีครับโทนี่
สวัสดีครับ
โทนี่มากับกลุ่มสระบุรีนะอันนี้ เยอะปะล่ะ โอ้โห อะไรครับลุยครับ สวัสดีครับ ตอนจัด ไปครับบันทึกภาพไหมครับ จะได้จับถูกตัวนะฮะร้านข้าวต้มตำรวจจะลงนะครับ
ไปไหนพี่
ฮะ เขาว่าจะไปร้านโกดังอะไรสักอย่างเนี่ย
ไอ้นี่อ่ะไอ้เส้นรถจนะเหรอ
ไม่รู้อะของที่อยุธยาเขาอะ ขอเสียงได้ไหมครับ มีเพลงด้วยครับ
มานานยังอ่ะ
มาถึงแป๊บเดียว ตำรวจรออยู่ที่พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับที่ตรงร้านข้าวต้ม
เดี๋ยว
ถ้าใครอยากจะเสียค่าปรับก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับ มันเยอะไปว่ะ
ฮะ
มันเยอะไปว่ะรถมันเยอะไป
ฮะ
รถมันเยอะรถมันเยอะเกิน
ใช่ใช่ใช่เลยรอก่อนเนี่ย
누가 네 가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. Na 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 na. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. Na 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 na. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. Na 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 na. Na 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 na.
ใช่ช่างเบียร์สระบุรีป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ ช่างเบียร์ไม่ใช่เหรอครับ
คนตีนแล้วมึงอ่ะ
<laughs> ช่างเบียร์สระบุรี
ช่างเบียร์ผมไม่ครบครับช่างเบียร์ผมไม่ครบครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้เป็นพี่น้องกับช่างเบียร์ครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่ผมว่าเหมือนช่างเบียร์มากเลยนะ ฮะ
พี่ชายแท้
อ๋อเป็นพี่ชายช่างเบียร์เหรอครับ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักด้วย
พี่ชายเขา
สนิทกัน โอ้
ไม่สนิท
ไม่สนิทด้วย โอ้ช่างเบียร์ทานอะไรครับเนี่ย
เตี๋ยวไก่ครับเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ช่างนนท์ครับพี่เขาชื่อนนท์นะ
ชื่อนนท์ครับชื่อนนท์ครับ
โอเค
นนท์นี่สระบุรี
นี่แอดมินที่ไหนครับพี่
ชลบุรี
ฮะ
ส่งไกลด้วยนะ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้กำลังดีครับกำลังดีแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับอยากรู้จักจังเลยครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นเป็นแอดมินอยู่กลุ่มมาไหนครับที่
Xmax Club Thailand
Xmax Club Thailand ที่คนในกลุ่มประมาณ 300,000 กว่าใช่ไหม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหมโอ้โหสุดยอดคือเห็นแต่ในเฟซอะเจอตัวจริงครั้งแรกเลยครับเนี่ย
สวย
ใช่ ใช่เลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไม่รบกวนพี่ๆเขากินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่
จ้ะ
ดูสิ
พี่เขยเหรอ
ดูขนาดนี้เลยเหรอสจ
นี่คือเจ้าของร้านที่นี่นะครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่อ
สวัสดีครับยินดีครับ
พี่รัตนะครับพี่
ครับผม
วันนี้มากันเยอะเลยพี่
ตั้งรับไม่ทันเลยครับ
โอ้โหก็พี่ๆเขาก็ดักรอที่ข้าวต้มแล้วได้ไปข้าวต้ม
ครับครับ
ต้องวนกลับเลยพี่
ทีแรกถามว่าเอ้ยจะมากันไหมเขาบอกเอ้ยไม่น่าจะมาไม่ต้องเตรียมอะไรไว้เขาบอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรไว้เราก็ไม่ได้เตรียม แล้วอยู่ๆเปลี่ยนโปรแกรมก็เลยแบบต้อนรับได้ไม่เต็มที่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาร้านพี่นัทเลยดีกว่าเนาะ
ได้
ไม่ต้องไปหม่าล่าแล้วไปบ่อยแล้วร้านขายอะไรบ้างครับพี่
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายรองเท้าขายมาม่าขายขนมขายเสื้อผ้า
อืม เสียโทนฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุยกับผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่มาในวันนี้หน่อยครับ
โหมันมากเลยครับ
มันมาก มันเสียวมากเสียวโดนรวบมาก
เสียวมาก
มีเพื่อนๆก็หลุดไปกันหลายน่าจะกลับกันไปเยอะอยู่นะ
เยอะครับ
กลุ่มอยุธยาก็น่าจะ ปลีกตัวกันออกไปแล้วมาสระบุรีอย่างเดียวก็ดูจากในคลิปอะครับว่าเยอะหรือเปล่า
ตีกรุงศรี
ตีกรุงศรี
ผมจะฝากทุกคนกดไลค์เพจสบแก๊งลูกกวาดด้วยนะครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
โอเคครับผม
สบแก๊งลูกหวานนะแก๊งสระบุรีเป็นแก๊งที่ทำสีหรือว่าไงพี่สบแก๊งลูกหวาน
เป็นแก๊งทำสีไม่ค่อยซ้ำกันประมาณนี้
อ๋อแอดมินเลยไหม
เป็นแอดมินอยู่ในนั้น
สมาชิกในกลุ่มประมาณ300-400 คน
ครับประมาณนั้นเลย โอเคขอบคุณครับ
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나. 나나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  보다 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 네가 나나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 나 나보다 보다 보다 더 잘 나가. 나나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 보다 보다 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 니가 나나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 보다 보다 보다 더 잘 나가.
อันนี้เสื้อกลุ่มอะไรนะครับ Xmax Club Thailand ขอดูด้านหลังหน่อยครับ อ๋อ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยแบบเนี้ย500 500หรอ500ทุกไซส์ไหมครับ โอ้ทุกไซส์ดีมากดีมาก ราคาดี สนใจก็ทักที่เฟซส่วนตัวได้เลยนะ เดี๋ยวขึ้นเฟซให้ เดี๋ยวจะเปิดจองรอบ2เร็วๆนี้ รอบ3แล้วเหรอ โอเคครับ EP นี้ก็มีเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปกับสจ.แคราย Channel นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ EP ต่อไปเราจะทำอะไรก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะ bye bye แล้วเจอกัน